ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายเสียงเว้าวอนอักษร ขอให้ทุกท่านสนุกกับโลกจินตนาการของหวงตี้คนงามณบัดนี้ บทที่หนึ่ง ตัวแทน อร่อยมาก ท่านแม่กิน เย่หลีเคี้ยวข้าวสวยในชามจนแก้มตุย ปิงลี่มองนางอย่างนึกสงสัย ก็แค่ข้าวสวยธรรมดากับผักกาดลวกจะอร่อยขนาดนั้นเชียวหรือ ดวงตากลมโตทอแสงไฟ คล้ายหิ่งห้อยฝูงหนึ่งกำลังบินว่อน สะท้อนออกมาชัดยิ่ง นั่นทำให้ปิงลี่จินตนาการรสชาติไม่ออกจริงๆ ขณะนี้เย่หลีกับปิงลี่ย้ายเข้ามาอยู่ใต้ชายคาบ้านของชางเหยียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านนอกก็มืดสลัว ไร้แสงไฟ จะมีก็แค่ตะเกียงเล็กๆที่พอให้แสงสว่างได้บ้างนิดหน่อย แต่ที่น่าแปลกคือปิงลี่ดันมองเห็นได้ชัดแจ๋วในความมืด นี่มันความสามารถพิเศษอันใด ภรรยากิน น้ำเสียงไร้เดียงสาของผู้เป็นสามี เอื้อนเอ่ยพร้อมดันชามข้าวพูนๆส่วนของตนให้ปิงลี่ ใบหน้าของชางเหยียนยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาราวกับว่าทั้งชีวิตนี้ไม่เคยพบพานเรื่องร้ายใดๆเลย จนถึงตอนนี้ตัวตนของเขาก็ยังไร้ที่ไปที่มาทำให้ปิงลี่ที่เพิ่งตายแล้วฟื้นอดสงสัยไม่ได้จริงๆว่าชางเหยียนคือพรานป่าธรรมดาจริงหรือ ตกลงชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าเป็นใครกันแน่ เขาปัญญานิ่มจริงหรือเป็นแค่เรื่องที่ถูกสมมุติขึ้นมา ขณะตรึกตรองอย่างไร้ขอบเขต ปิงลี่คีบข้าวหนึ่งคำเข้าปากอย่างเผลอไผลลืมตัว ทันทีที่โพรงแก้มสัมผัสเม็ดข้าวที่ทั้งนุ่มและหวาน กลิ่นหอมของกระเทียมสีทองแผ่ซ่านอบอวลไปทั่วทั้งปาก ปุ่มรับรสบนลิ้นสัมผัสน้ำชุ่มๆที่คั้นออกจากตัวผักกาดต้ม ก่อตัวเป็นรสชาติแสนอร่อย จนดวงตาขึ้นประกายไฟ ไม่ต่างจากอากัปกิริยาของอาหลีเมื่อครู่ แม้แต่หุงข้าวธรรมดากรรมวิธียังพิถีพิถันเพียงนี้ พอได้ลิ้มลองจึงจินตนาการได้ว่าข้าวหม้อนี้หลังจากหุงสุกแล้วถูกนำไปคลุกเคล้าด้วยกระเทียมสดที่ผ่านการคั่วน้ำมันจนเหลืองกรอบ ทำให้เม็ดข้าวทั้งร่วนและหอมฉุยจนตีขึ้นจมูก ส่วนผักกาดลวกก็ไม่ใช่ลวกด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว ในน้ำที่เดือดปุดๆผสมเกลือผง น้ำตาลกรวด น้ำมันที่ได้จากการคั่วกระเทียมสด และส่วนสุดท้ายคือผสมใบกระวานฉีกลงไปด้วย เท่านี้ก็จะได้ผักกาดลวกที่ทั้งหอมหวานกลมกล่อม เรือนใบจลดก้าน เคลือบด้วยน้ำมันชุ่มๆ รสสัมผัสปานกลืนหมูสามชั้นอย่างไรอย่างนั้น แต่สามีของนางเป็นพรานป่าปัญญานิ่ม เขาสามารถรังสรรค์สิ่งเหล่านี้ออกมาอย่างลึกซึ้งได้อย่างไร หรือว่าคนผู้นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีนาง แสร้งทำตัวไร้ประโยชน์เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง ระหว่างกินข้าวไปพลาง ปิงลี่ก็คิดเลื่อยเปื่อยไปพลาง ว่ากันตามเนื้อผ้า นางไม่อยากไว้ใจอะไรทั้งนั้น เพราะก่อนหน้านี้หลังจากพาเย่หลีหนีออกจากจวนสกุลเจิ้งในคืนเข้าหอ เจิ้งหลัวเผิง ตลอดจนทุกชีวิตในจวนสกุลเจิ้ง ต่างก็ไม่ได้ดูเดือดเนื้อร้อนใจอะไร กับการหายตัวไปของเจ้าสาวป้ายแดง และทายาทตัวน้อย นามว่าเจิ้งเย่หลี พวกเขาไม่คิดออกตามหาคนเสียด้วยซ้ำ นั่นคงเพราะเย่หลีเป็นเด็กผู้หญิงกระมัง ในคืนเดียวกันนั้น ปิงลี่พาเย่หลีกลับบ้านสกุลเถียน หวังได้รับความช่วยเหลือและร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาวผู้ล่วงลับ ทว่าสิ่งที่แม่เลี้ยงอย่างสืออีตอบกลับมา บ่งชี้ว่ามารดาชั่วช้าอย่างนาง สมควรตายเป็นหมื่นครั้ง สตรีที่ออกเรือนแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกไป ลูกสาวของบ้านก็กลายเป็นคนอื่น เช่นนั้นก็หมายความได้ว่าเถียนซินรั่วล้วนไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับบ้านเก่าอีก ปิงลี่เอ๋ย เจ้าช่างอ่อนต่อโลก แต่เอาเถอะ หากไม่ชอบหลัวเผิง ข้าจะให้เจ้าแต่งกับพรานป่าปัญญานิ่ม แบบนั้นตัวเจ้าก็จะเป็นใหญ่ในเรือน ควบคุมข่มเหง ตลอดจนจิกหัวใช้สามีได้อย่างสบายใจ สืออีอ้างว่านี่คือความหวังดีและความห่วงใยจากฐานะคนเป็นแม่ ขอโทษทีเถอะ หลอกผีผียังดูออก แม้เถียนปิงลี่นางดูไม่ค่อยฉลาด แต่นางก็ไม่ได้โง่เง่า ถึงขั้นแยกไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม แน่นอนว่านางไม่เห็นชอบกับการแต่งงานใหม่ที่ทั้งฉุกละหุกและรวบลัด ปิงลี่ย่อมรู้ทันว่า ซืออีอยากขายนางให้กับพรานป่าแล้วฮุบเงินสินสอดไว้เองซะมากกว่า ตลอดทั้งคืนนั้น ปิงลี่หลับไม่ลงแม้แต่วินาทีเดียว ท้ายที่สุด ปิงลี่ก็ถอดรหัสความคิดได้ว่า บางทีการที่นางออกเรือนไปอยู่กับพรานป่า ก็อาจจะส่งผลดีต่อนางกับเย่หลีมากกว่าส่งผลเสียก็เป็นได้ ข้อหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องระแวงว่าเย่หลีจะถูกใครรังแก เพราะหากดักดานที่จะอยู่บ้านสกุลเถียนต่อไป มารดาเลี้ยงใจร้ายกับลูกของนางนามว่าชีหลิงจะต้องข่มเหงเย่หลีเหมือนที่เคยข่มเหงปิงลี่แน่นอนไม่แน่ว่าเมื่อเย่หลีโตขึ้นซืออีก็คงใช้ลูกไม้เดิมๆคือยัดเย่หลีเข้าเกี้ยวขายให้คุณชายต่างสกุลแล้วฮุบเงินสินสอดเป็นของตัวเองอย่างไร้อย่างอาย ข้อที่สองพรานป่าคนนั้นแม้จะสติไม่สมประกอบแต่ไร้ซึ่งมลทินขุ่นมัวได้ยินว่าล่าสัตว์และหาของป่าขายอย่างสุจริตคนประเภทนี้ย่อมไร้พิษสงอย่างแน่นอนแม้ว่าพรานป่าจะดูยากจนไปบ้างแต่ใช่ว่าจะช่วยกันทำมาหากินไม่ได้วันหนึ่งปิงลี่จะต้องลืมตาอ้าปากและกลายเป็นสตรีที่มั่งมีได้อย่างใจนึกแน่นอนครั้นตัดสินใจได้ดังนี้แล้วไซปิงลี่ไม่รอช้าที่จะตกลงแต่งกับพรานป่าซึ่งพิธีแต่งงานของทั้งคู่ก็เรียบง่ายมากนั่นอาจเป็นเพราะสามีของนางเป็นแค่พรานป่าธรรมดาที่ไม่ค่อยมีเงินทองและไม่ค่อยสนใจธรรมเนียมจึงสวมชุดแดงและกราบไหว้ฟ้าดินสี่ทิศจากนั้นยกสุรามงคลดื่มก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นแขกในงานมีทั้งหมดหนึ่งคนถ้วนนั่นคือเย่หลีน้อยที่อยู่เป็นสักขีพยานส่วนซืออีไม่เห็นแม้แต่เงาพอได้เงินค่าสินสอดนางก็เตลิดเข้ากลีบเมฆส่วนบิดาของปิงลี่เดินทางไปต่างเมืองตั้งแต่วันก่อนด้วยเหตุนี้การแต่งงานที่เกิดขึ้นอย่างร้อนรนจึงไม่มีผู้คอยคัดค้านแน่นอนว่าหากบิดาของนางอยู่บิดาจะต้องให้ความช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถและค้านหัวชนฝาอย่างแน่นอน พอเสร็จพิธีแต่งงานในตอนเช้าปิงลี่นึกขึ้นมาได้ว่าลืมถุงเงินไว้ที่บ้านเดิมต่อให้ไม่ใช่เงินมากมายอะไรแต่เป็นเงินที่ปิงลี่อดออมสะสมมาทั้งชีวิตเชียวนะหากช้ากว่านี้เกรงว่าสืออีพบเข้าจะขโมยเงินนางจนหมดหญิงสาวเดินเท้าด้วยความรีบร้อนนางไม่มีแม้แต่เวลาจะบอกกล่าวสามีนายพรานที่พยายามตะโกนไล่หลังถามอย่างห่วงใยส่วนเว่หลีก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ตามมาเพราะปิงลี่ไปเดี๋ยวเดียวก็กลับหากเว่หลีตามไปด้วยเรื่องแต่จะทำให้ชักช้าเปล่าๆทว่าแม่สาวน้อยผู้ไร้เดียงสานามว่าเถียนปิงลี่ยังไม่ทันไปถึงบ้านเดิมสกุลเถียนเงาปริศนาที่ตามนางมาตั้งแต่เช้ามืดก็ปรากฏตัวจากที่ซ่อนสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นฆ่าชีวิตเถียนปิงลี่ที่ตั้งใจว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยฐานะภรรยานายพรานใช่แล้วปิงลี่จมน้ำตายด้วยฝีมือของฮูหยินใหญ่สกุลเจิ้ง รวมถึงสาวใช้สองคนกับบ่าวหนึ่งคนก็มีส่วนร่วมในการลงมือด้วย แม้ว่าปิงลี่รับปากชัดเจนว่าจะไม่แพร่งพรายเรื่องลี้ลับของสกุลเจิ้งแล้ว แต่ฮูหยินใหญ่ดันถือคติที่ว่าคนตายพูดไม่ได้ ข่าวการตายแล้วฟื้นของปิงลี่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ไม่กี่ชั่วยาม คนทั้งเมืองเล่าลืออื้ออึงหนาหู ไม่นานเรื่องนี้คงยาวไปถึงหูคนสกุลเจิ้ง ถึงเวลานั้นฮูหยินชั่วจวนเจิ้งจะต้องย้อนกลับมาสังหารปิงลี่ซ้ำสองแน่นอน ทว่าการจะสังหารสาวน้อยวัยยี่สิบปีในครานี้ หาใช่ง่ายดายอย่างที่คิด ภายนอกปิงลี่อาจดูอ่อนแอไร้ทางสู้ แต่กำลังภายในของนางหมุนเวียนเต็มเปี่ยม เลือดลมสูบฉีดจนน่าพิศวง ทั้งที่แต่เดิมปิงลี่ไม่เคยเรียนศิลปะการต่อสู้เลย จู่ๆนางก็รู้เคล็ดลับวิชามากมายอย่างน่าสะพรึง ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้นางสั่งสอนชายสองคนก็มีให้เห็นเป็นขวัญตา นั่นอาจจะดูแปลกประหลาดอยู่บ้างสำหรับร่างนี้ แต่คนที่สวมวิญญาณอยู่ในร่างของปิงลี่ กลับไม่ตื่นตระหนกแม้แต่น้อย ฉุกคิดถึงตรงนี้ก็คงเดาได้ไม่ยากว่าเถียนปิงลี่คนเดิมตายตกไปเที่ยวยมโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่อาศัยร่างของปิงลี่ที่เพิ่งลืมตาจากห้วงแห่งความตายคือใครกันแน่ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เว้าวอนอักษรและหวงตี้นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ